สวัสดีครับ เอฟซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาแล้วครับ ใบตรวจอนันตโชค แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ สวัสดีครับ ปีใหม่ ก่อนจะไปรับชมครับ ฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเข้า มีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาดู มาชม มาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันกับใบตรวจอนันตโชคครับ แนวทางวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ฝ่ามือเลขท้ายสองตัว ดูที่นี่ได้อนันตโชคครับ มี 1 กับ 9 ครับ อ.สหทรัพย์ครับ มี 6 กับ 3 ครับ ที่เด็ดโป้ยเซียนครับ มี 2 กับ 4 ครับ มาดูเป๋าตุงครับ แม่นๆ ครับ มี 5 มี 1 มี 8 มี 9 ครับ สี่ตัวมาได้ถึงหนึ่งถึงสองตัวครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ 8 กับ 1 ครับ ต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งครับ 8 กับ 1 ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนมากจะมาล่างครับ เลขประจำวันศุกร์ครับ มี 9 มี 6 มี 0 ครับ มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ เป๋าตุงกับเลขประจำวันครับ เป๋าตุง 1 กับ 3 มาตัวหนึ่งครับ มา 1 ครับ มา 0 บนครับ สี่ตัวมาสองตัวครับ งวดนี้ ส่วนเลขประจำวันครับ มาสองตัวครับ 0990 บนครับ วันที่ 2 มกราคมครับ มาเบิ่งแนวทางครับ วันที่ 17 มกราคมครับ เลขสี่ตัวมี 5 มี 1 มี 8 มี 9 ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง หรือมาคู่ได้ครับ 89 81 98 ครับ ชนที่ 9 ครับ สำหรับเป๋าตุงกับเลขประจำวันครับ เด่นสุดมี 9 ครับ 8 กับ 1 ครับ มาตัวหนึ่งครับ สี่ตัวมาสองตัวครับ บนล่างครับ สำหรับเป๋าตุงครับ สวัสดีปีใหม่ครับ แด่ทุกท่านครับ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ มีเงินใช้ ให้ถูกหวยรวยหวยหุ้นทุกท่านไป ให้สุขกายสบายใจตลอดกาล เลขขอบปกครับ 2 ที่เด็ดครับ อาจารย์สมานและคณะ มี 3 มี 2 มี 5 มี 1 ครับ เฒ่าแก่พันล้านครับ มี 6 มี 0 เลขท้าย 2 ตัวครับ มี 4 มี 2 ครับ เปิดตลับเลขครับ มี 9 มี 7 มี 5 ครับ เลขเด่นครับ ถือว่าเข้าบ่อยครับ งวดที่แล้วครับ เปิดตลับเลขให้ 0 มาครับ มาที่ 09 บนครับ งวดนี้มี 9 มี 7 มี 5 ครับ เลขเข้าเป้าครับ ให้ 3 กับ 1 มาครับ งวดนี้ รวมอาจารย์ดังครับ มี 5 มี 1 มี 7 มี 2 เลขเข้าเป้าถือว่าแม่นครับ งวดที่แล้วครับ ให้ 6 กับ 5 ครับ มา 51 ล่างครับ งวดนี้เลขเข้าเป้ามี 3 กับ 1 ครับ มาเบิ่งเลขกิ่งทองครับ โดยเฉพาะ 2 ตัวนี้ครับ 6 กับ 3 มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งครับ หรืออาจจะมานำกันได้ครับ สำหรับกิ่งทองเพชรครับ เลขเด่นครับ งวดที่แล้วครับ มา 151 ครับ 51 ล่างครับ งวดนี้ครับ ให้เอฟซีจับตาที่ 6 กับ 3 ครับ ให้เป็นเลขเด่นครับ เลขประกบคู่ก็เข้าบ้างหลุดบ้างครับ แต่เลขเด่นนี่เข้าบ่อยครับ มี 6 กับ 3 งวดนี้ครับ ให้จับเป็นเลขเด่นได้ครับ มิสเตอร์มันนี่ครับ เลขประกบคู่ ถือว่าเข้าบ่อยเดินดีครับ มี 40 42 45 41 84 82 85 81 94 92 95 91 ครับ สำหรับมิสเตอร์มันนี่ครับ งวดที่แล้วครับ มาที่ 51 ล่างครับ เลขเด่นให้ 9 กับ 5 เลขประกบคู่หลุดครับ สำหรับ 9 5 มาล่างครับ งวดนี้เห็นจัดๆ ครับ 489 ครับ เลขเด่น มาเบิ่งห้าเซียนครับ มี 9 มี 0 มี 5 มี 7 ครับ เด่นสุดมี 5 ครับ 51 53 54 58 ส่วน 9 ครับ 91 93 94 98 ครับ ที่เด็ดริมโขงครับ มี 4 มี 1 มี 8 มี 9 ครับ สามนักคำนวณแชมป์เลขหลายสมัยครับ ให้เอฟซีเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ แบกฟ้าขวารวยครับ มี 6 กับ 7 รวยซะให้ 7 ครับ มี 2 กับ 3 ครับ อาจารย์บัวคำครับ มี 5 มี 1 มี 4 ครับ สำหรับอาจารย์บัวคำงวดที่แล้วครับ 0990 ครับ มาครับ งวดนี้มี 5 มี 1 มี 4 ครับ ส่งหวยให้รวยครับ งวดนี้มี 3 มี 0 มี 9 ครับ งวดวันที่ 17 มกราคมครับ งวดที่แล้วครับ มาทั้งสองตัวเลยครับ 5115 ครับ มาล่างครับ สำหรับเอาให้รวยครับ เลขรวยหวยอินเตอร์ครับ มี 8 กับ 2 ครับ 82 87 25 29 ครับ ส่วนเลขเพิ่มล่ามครับ มี 1 มี 3 มี 5 มี 7 มี 2 ครับ ส่วนเลขประกบคู่ครับ 1 กับ 2 นี่ต้องมีให้เห็นบ่บนกะล่างครับ นาคารวยทรัพย์ channel มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง มุมมองหนึ่งมาให้เอฟซีมาเบิ่งครับ มาวิเคราะห์เบิ่งครับ สำหรับรางวัลที่ 5 ครับ รางวัลที่ประมาณ 90 ครับ เอาหลักร้อยครับ งวดนี้ให้เอาเป็นเลขเด่นครับ 1 กับ 0 ครับ มาจับใส่กับหลักหน่วยครับ 1 หยัง 19 13 16 18 09 03 06 08 ครับ ส่วนมากจะมาเลขล่างครับ เข้าบ่อยเดินดีหลายงวดครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วครับ เด่นสุดมี 1 กับ 5 ครับ จับใส่ 15 18 14 13 ครับ 58 54 53 ครับ มา 51 ทั้งสองตัวครับ งวดนี้ครับ มี 1 กับ 0 ครับ 19 13 16 ครับ 18 03 06 08 ครับ ให้เอฟซีเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ สำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ รางวัลที่ 5 ครับ ที่ 90 เอาหลักร้อยครับ มาเป็นเลขเด่น มี 1 กับ 0 ครับ เอาหลักหน่วยมาจับใส่ครับ มี 9 3 6 8 ครับ มาเบิ่งเส้นทางรวยครับ มี 2 มี 3 มี 8 ครับ สำหรับศูนย์ข้อมูลสถิติครับ มี 8 มี 1 มี 0 ครับ ดับสนิทสายหน้าครับ งวดที่แล้วให้ 9 เอาบ่อยู่ครับ 9 มาครับ งวดนี้ให้ 1 ครับ เลขรวยหวยโอเคครับ มี 7 มี 4 มี 6 ครับ อาจารย์พิทักษ์ครับ มี 9 มี 5 มี 0 ครับ แจ็คพอตเลขท้ายสองตัวครับ เลขสี่ตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งครับ เด่นสุดมี 7 กับ 1 ครับ ฟันไปที่ 1 ครับ มาเบิ่งอีกจุดสำคัญอีกหนึ่งครับ สำหรับอาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ครับ 8 4 1 ครับ สามตัวนี้ต้องมีให้เห็นบนล่างครับ ชนนะครับที่ 1 ครับ สำหรับเลขแจ็คพอตกับอาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ครับ มาเบิ่งอาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์งวดที่แล้วครับ ให้มา มี 4 มี 1 มี 9 ครับ 0990 มาบนครับ สามตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ 419 ครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับ สำหรับอาจารย์ผู้เฒ่า มี 8 มี 4 มี 1 ครับ ถ้า 8 จะมาวนมานี่ครับ 85 45 15 12 10 นี่ครับ โซนนี้จะมาบ่อยครับ มานี่ครับ มานี่ มาเบิ่งหวยสยามครับ ดังอีกแล้ว โดยเฉพาะเลขประกบคู่ ถือว่าเข้าบ่อยครับ ถ้าเอาแจ็คพอตมาจับใส่กับหวยสยามครับ สิเห็นมี 6 กับ 1 ครับ ที่เป็นเลขเด่นได้ 63 65 62 69 13 15 12 19 ครับ สำหรับเลขเด่น เลขรองมี 4 กับ 8 ครับ 43 45 42 49 83 85 82 89 ครับ มาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งครับ รหัสเลขลับ เลขเด่นถือว่าเข้าบ่อยใช้ได้ครับ สำหรับเลขลับครับ โดยเฉพาะ 3 กับ 4 ครับ งวดนี้ ถือว่าเป็นเลขเด่นได้ครับ หรือจะเอามาประกบใส่กับหวยสยามก็ได้ครับ โซนที่ 4 นะครับ หวยสยามโซนที่ 4 กับรหัสเลขลับครับ เดินดีเดินยาวครับ สำหรับอาจารย์พิชิต สองตัวมาตัวครับ ส่วนมากจะมาบนครับ มาล่างได้คือกัน หนักไปที่บนครับ สำหรับอาจารย์พิชิตครับ งวดวันที่ 17 มกราคมให้มา 7 กับ 6 ครับ งวดที่ผ่านมาครับ 2 มกราคมครับ ให้ 0 กับ 3 มา 0 ครับ ออกไปที่ 09 ครับ มาบนครับ งวดนี้ครับ อาจารย์พิชิตให้มา 7 กับ 6 ครับ มาเบิ่งอีกจุดสำคัญอีกหนึ่งครับ สำหรับอาจารย์ปุจฉา เลขประกบถือว่าแม่น ถือว่าเข้าเดินดีครับ สำหรับอาจารย์ปุจฉา เข้ามากันบ่เว้นครับ ติดต่อกันมาหลายงวด เข้าข้ามปีครับ สำหรับอาจารย์ปุจฉา โดยเฉพาะตรงนี้ครับ เป็นเลขเด่นครับ 9 กับ 1 ครับ ส่วนมากจะมาตรงนี้ 4 มาบ่ มาครับ แต่มาบ่ค่อยบ่อยครับ งวดนี้ครับ เด่นๆ มี 93 95 96 ครับ ส่วน 1 13 15 16 17 ครับ โซนนี้ครับ สองตัวเนี่ยจะมาครับ เลขประกบคู่ถือว่าแม่นครับ สำหรับอาจารย์ปุจฉาครับ เข้าดีเข้าบ่อยครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วครับ ให้ 8 กับ 5 ครับ มา 51 ครับ 51 ล่างครับ ส่วนมากจะให้มาตรงๆ เลยนะครับ สำหรับอาจารย์ปุจฉาครับ หวยคำชะโนดครับ มี 5 กับ 7 ครับ หวยคำชะโนดมี 5 กับ 7 งวดที่แล้วครับ เข้าไปที่ 90 ครับ สำหรับหวยคำชะโนดครับ เลขเด่นไอ้ไข่ครับ มี 5 กับ 1 ครับ งวดที่แล้ว งวดนี้ครับ งวดที่ 17 มกราคมครับ ไอ้ไข่ มี 8 มี 0 มี 2 มี 6 ครับ เลขท้ายฟันธงครับ มี 0 มี 5 มี 7 มี 9 ครับ มาเบิ่งคลังเลขรวยครับ มี 9 มี 6 มี 5 มี 7 ครับ เลขคลังรวย รวยฟ้าฟาดครับ มี 4 กับ 2 งวดที่แล้วครับ คลังเลขรวยมาครับ 1551 ครับ รวยฟ้าฟาด 0990 ครับ งวดนี้ครับ คลังเลข 17 มกราคม มี 9 กับ 6 มี 5 กับ 7 ครับ ส่วนรวยฟ้าฟาดเลขเด่น มี 4 กับ 2 ครับ มาเบิ่งอาจารย์นัดครับ งวดที่แล้วเข้าเว้นเข้าครับ สำหรับอาจารย์นัด โดยเฉพาะแถวนี้ครับ 32 34 39 กับแถวล่างครับ 80 90 70 แถวนี้ถือว่าเข้าบ่อยเดินดีครับ ส่วนมากอาจารย์นัด ถ้าเข้านี่งวดนี้จะบ่ค่อยแม่นครับ งวดหน้าจะเข้า เข้าเว้นเข้าครับ แต่อาจจะมาติดต่อได้ครับสำหรับงวดนี้ มาเบิ่งงวดที่แล้วครับสำหรับอาจารย์นัดครับ 52 54 51 มา 51 ล่างครับ 09 49 19 ครับ มา 09 บนครับ ส่วนมากจะมาแถวล่าง ล่างนี่มานี่ครับ แถวบนมาบนครับ เลขเด่นมาทั้งบนทั้งล่างครับสำหรับผลงานอาจารย์นัดงวดที่แล้วครับ งวดนี้อาจารย์นัดให้ 3 กับ 0 ครับ เด่นๆ 32 34 39 80 90 70 ครับ น่าติดตามครับสำหรับอาจารย์นัดครับ เข้าบ่อยเดินดีครับ เลขซองอั่งเปาครับ มี 5 มี 8 มี 2 พญานาคถ้ำมรกตครับ มี 1 กับ 3 ครับ เซียนยอดครับ มี 6 มี 7 มี 8 ครับ เซียนอูเด่นๆ มี 4 มี 0 มี 9 ครับ อาจารย์บรรพนครับ มี 8 มี 0 มี 9 ครับ ถ้า 9 95 19 ครับ ถ้า 0 ส่วนนี้จะมา 02 03 ถ้า 8 82 83 ครับ มาเบิ่งเซียนไก่จิกครับ เด่นๆ มี 43 47 63 67 ครับ เลขเด่นมี 4 มี 6 มี 9 ครับ เซียนไก่จิกงวดที่แล้วครับ ให้ 905 ครับ มาทั้ง 9 ทั้ง 0 ครับ 09 90 ครับ ถือว่าแม่นครับสำหรับเลขเด่นครับ สำหรับเซียนไก่จิกครับ เลขรวยหวยตัดครับ ให้ 1 มาครับ คนมีโชคครับ ให้ 5 กับ 6 มาครับ งวดที่แล้วหลุดครับ งวดนี้จะกลับมาบ่ครับ สำหรับคนมีโชคครับ มาเบิ่งป้อมปราการครับ 85 86 75 71 ถ้ามาโซนบนครับ ถ้าล่าง 93 94 26 25 ครับ สำหรับป้อมปราการนี่ก็ถือว่าเข้าบ่อยครับ ป้อมปราการงวดที่แล้วครับ ให้มา 09 ครับ มาที่บนครับ สำหรับป้อมปราการงวดวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาครับ งวดนี้ป้อมปราการครับ งวดวันที่ 17 มกราคมครับ มี 85 86 75 71 ครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวครับ มี 93 94 26 25 ครับ ที่เป็นเด่นๆ ครับ เลขพลังจักรวาลครับ ให้เด่น 4 ครับ งวดนี้ สรุปเลขเด่นครับ มี 7 มี 1 มี 8 มี 9 ครับ ตำหนักเซียน มี 6 มี 7 มี 4 ครับ เลขอั่งเปามี 5 มี 8 มี 9 ครับ มาเบิ่งทีเด็ดครับ สำหรับเลขเงินล้านครับ เลขแม่นเข้าบ่อยครับ โดยเฉพาะเลขประกบคู่ โดยเฉพาะสามตัวเด่นครับ มี 7 มี 4 มี 1 ครับ 72 73 75 78 42 43 45 48 12 13 15 18 ส่วนมากจะมาถ้า 7 72 73 75 ครับ โซนนี้ ถ้า 4 43 45 42 จะมาโซนนี้ครับ 12 15 ครับ จะมาโซนนี้ครับ นี่คือวันที่ 17 มกราคมครับ มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ วันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาครับ ให้มา 09 ตรงๆ เลยนะครับ 51 พร้อมครับ สำหรับเลขเงินล้าน เลขเด่นมี 5 มี 0 มี 2 ครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ งวดที่แล้วครับ งวดนี้ครับ เลขเงินล้านครับ มี 7 มี 4 มี 1 ครับ ทีเด็ดครับ มี 8 มี 5 มี 3 ครับ สำหรับอาจารย์เด็ด หวยรวยหลักครับ งวดที่แล้วหลุด งวดนี้มี 9 มี 0 มี 1 ครับ ถ้า 9 มาจะเป็น 92 กับ 97 แค่นั้นครับ ถ้า 0 08 07 1 61 ครับ จะเป็น 64 65 ได้ครับ เลขเต่าหับครับ มี 4 กับ 3 ครับ ส่วนเลขเด่นจากดาราดังครับ มี 7 กับ 0 ครับ งวดนี้ รูดเลขรวยสลากดิจิตอลครับ มี 8 กับ 6 เลขเด่นจากดาราดังนี่ก็ถือว่าเข้าบ่อยนะครับ งวดที่แล้วครับ มา 90 ครับ เลขเด่นมาบนล่างครับ เลขประกบคู่เข้าที่ 90 ครับ งวดนี้มี 7 กับ 0 ครับ สำหรับเลขเด่นจากดาราดังครับ สลากดิจิตอลครับ มี 8 กับ 6 ครับ เด่นสุด 6 ครับ ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามารับชม มาติดตามครับ ของฝากจากนาคารวยทรัพย์ channel ครับ สรุปเลข 3 ตัว เต็งโต๊ดครับ ให้ FC เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ สำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 17 มกราคมครับ 3 ตัวครับ มี 653 643 ครับ ให้ FC เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ วันที่ 16 มกราคม 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม ขอให้ทุกท่านมีโชค มีลาภ มั่งมีศรีสุข สวัสดีครับ